มีกองหน้าตัวเดียวที่ผมอยากได้เข้ามาในทีมอีกสักตัวนะครับ เพราะว่า หลายครั้งที่ผมเปิดตัวนี้ไม่ออก แล้วก็ตัวแจกฟรีครั้งก่อนถ้าผมได้นะ ครั้งนี้แพ็คนี้ผมก็คงไม่เปิดแล้วครับ 1 2 3 ไป มาแล้ว แล้ว โอ้มาแล้ว โอ้มาแล้ว yes วู้ วู้ โอ้ย โอ้ยมาเลย CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาแก้มือครับ เปิดแพ็ค Epic European Club Attacker เมื่อวานเปิดไปแล้ว 24 ตัวไม่ออกครับทุกคน <laughs> ไม่ออกครับทุกคนหมดกันไปกี่ทอง คือ มีกองหน้าตัวเดียวที่ผมอยากได้เข้ามาในทีมอีกสักตัวนะครับ เพราะว่า หลายครั้งที่ผมเปิดตัวนี้ไม่ออก มาโกฟานบัตเทนเป็นกองหน้าที่ผมเล่นเข้ามือ ตัวหนึ่งที่ภาคก่อนนะ แล้วก็ตัวแจกฟรีครั้งก่อนถ้าผมได้นะ ครั้งนี้แพ็คนี้ผมก็คงไม่เปิดแล้วครับ ตัวแจกฟรีเมื่อ ต้นปี 2024 หรือว่าปลายปี 2023 ผมไม่แน่ใจเพราะว่า ตอนนั้นที่เขาให้สุ่มฟรีอะ มาโกฟานบัตเทนไม่ออกไม่ได้ที่ตัน100อะ จริงๆแล้วก็ กองหน้ามีเยอะอยู่นะ แต่ว่า ตัวนี้ Style Fox in the Box ได้เข้ามาในทีมอีกสักตัวก็คงจะดีนะครับ <laughs> โอเคพอดีมีงบอยู่ประมาณที่เหลือจากแพ็ค โปรนะ 3,400 ทองแล้วก็ เปิดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้เหลือ 1,200 ทองนะ จัดให้หมดเลยทุกคน <laughs> ถ้าหมดนี้ไม่ออกก็คงจะหยุดแล้วล่ะครับ นะสำหรับแพ็คนี้มีคนเปิดได้ 3 ตัวไม่ใช่มีคนเปิดได้ 100 ทองออกก็มี 200 ทองแตกก็มี แล้วก็มีคนเปิดได้ 300 ทองได้ 2 ตัวก็มีนะ ดวงอะไรจะขนาดนั้นทุกคนนี่ คุณตั้มจัดทรงครับ ที่คอมเมนต์ในเพจของเรานะ โอ้โห ดวงคุณนี่สุดเกิน ยินดีด้วยครับ แบ่งดวงให้ผมด้วย <laughs> โอ้ ดวงดีเกิน มาคลิปนี้ผมใช้เน็ตมือถือในการเปิดแพ็คนะทุกคน ถ้ามันหน่วงก็ต้องขออภัยด้วยครับ 1,200 ทองครับทุกคน มาลองจัดทีละ100ลองจัดทีละ100ดู สัก 200-300 ทองเนาะ โอเคมาจัดเลย ขอเป็น นี่แล้วกัน เดี๋ยวนะ เอาไว้ข้างล่างสักรอบเนาะ อ่ะ อย่างนี้นะ <laughs> ลองดูลองดูทุกคน เอาไว้ข้างล่างสักรอบอ่ะอย่างนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7โอเค 1 2 3 4 5 6และ7ครับ100ทอง ออกมาแล้วเปิดเลยครับ 1 2 3ไป มาแล้ว แล้วโอ้มาแล้ว โอ้มาแล้ว yes วู้ วู้ โอ้ย โอ้ยมาเลย ขอมาก็ฟาบาเทนแล้วฟันบาเทนเบอร์9 yes โอ้ยมาแล้วทุกคนวู้โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยวันนี้อุ้ยขนลุกทุกคน โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ วู้ yes วู้ มาแล้วทุกคนตัวที่ผมอยากได้โอ้โห ทุกคนลองดูลองดูมันไม่ใช่สูตรหรอกมันเป็นความเชื่อ มา <laughs> โอ้ สวยสวยสวยงี้ดิงี้ดิให้ไม่ได้งี้ดิ แม่ สวยมากโอเค 2,000 กว่าทองก็ได้ตัวที่ต้องการมาละ ได้ตัวที่ต้องการมาละ แหม สวยๆเลยครับดูหน่อยดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้โห โอ้โห สวยเกิน โอเคเลยครับแค่นี้จบ ปิดงบสำหรับแพ็คนี้โอ้ จริงๆผมก็ เดี๋ยวนะทุกคน เราไปอัพกันเลยไหม เนาะช่วงนี้รีเซ็ตฟรีจนถึงวันที่ 23 นะครับอย่าลืม มาเอาเข้าทีมแล้วไปอัพเลยครับ เอาเข้าทีมแล้วไปอัพเลย ตัวนี้สามารถ เล่นได้ หน้าคู่ก็ได้นะหน้าเดี่ยวก็ได้ครับทุกคนจริงๆ Fox in the Box ผมก็มีโรมาริโออยู่แล้วเนาะ มาอัพเลยครับ ใส่ skill super sub ทุกคน ถ้าจะใส่นะ super sub เดี๋ยวนะโอ้โหกองหน้ามีล้นทีมครับ <laughs> เดี๋ยวนะเอาใครออกดีวะเนี่ย <laughs> เอาใครออกดีวะ โอ้โห โอ้โห เดอะบอยออกไปก่อนแล้วกัน <laughs> กองหน้ามีล้นทีมเกิน อย่างนี้อย่างนี้ โอเค อย่างนี้นะ มาเลยครับ มาโก้ฟันบาเทน โอ้โหสวยจัด มาแล้วมาแล้วแม่จ๋า โอ้โห ใช้เวลเยอะอยู่นะ ทีนี้โปรแกรมเยอะอยู่ครับเท่าไหร่เนี่ย 98,000 แต้มนะ ฟันบัตเทน มา กด auto นำทางไปดิ 92 84 ตอนนี้ 9 4 12 8 4 นะ ลองดูก่อนลองดูไส้ในดูก่อนเดี๋ยวค่อยปรับ ลองดู กด auto นำทางไป103เหมือนกันครับ ไปดูไส้ในก่อน ถ้าพอใจตรงนี้ก็จัดตามนี้เลย เกมรุก97 ball control 88 74 81โอ้ ส่งสั้นส่งยาว80 60 finishing 97โอ้โหสวยอยู่ heading ครับ88เป็นกองหน้าที่รูปร่างไม่ถึง90แต่ว่าหม่งดีอยู่นะ ตัวนี้ set piece 81ปั่นโค้งไม่ได้เนาะ71ดู speed กันหน่อยครับ speed 89 speed ต้น92บวกไป ของซาบิลองโซ่ไปอีก1แต้มนะ92 kicking power 83แอบน้อยไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปดู stamina โอ้แข็งแกร่งก็น้อยไปหน่อยผมว่าจริงๆความแข็งแกร่งต้องเยอะกว่านี้ นะ ความแข็งแกร่งต้องเยอะกว่านี้ผมว่า jumping 79ดู ผมขอเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วกัน นะมันน้อยไปหน่อยครับ เดี๋ยวลงไปลดที่ stamina 82เอาไว้เป็นตัวสำรองก็ได้ เดี๋ยวลองไปลดที่ เนี่ย speed ต้นแล้วกันเดี๋ยวถ้าลด speed ต้นมันก็นั่นอีกใช่ไหม มันก็ เกมรุกก็ลดเนาะ ไปดูด้านในแป๊บนึง นี่มันต้องลด speed ต้นใช่ไหมใช้เยอะอยู่ ลองลด speed ต้นดู เกมรุกสัก96เนาะ อ่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ 8 4 11 8 6 เมื่อกี้ได้อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม ลด dribbling ลงมาสัก1แต้มเนาะ เสร็จแล้วเอาไปใส่ lower body strength นะ ให้kicking power เพิ่มขึ้น แล้วก็ให้ความเร็วเพิ่มขึ้นอีกสัก1แต้มเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ ได้ 97 นะทุกคน 8 3 11 9 6 นะทุกคน มาลองดูครับ ผมไปเพิ่มความแข็งแกร่งเนาะ แล้วก็ลูกโหม่งครับ ได้ 103 เหมือนกันนะทุกคน 103 ครับ ลองดูค่าพลังด้านใน เกมรุก 96 นะ การคอมบอลเลี้ยงบอลครับ 87 73 80 ส่งสั้นส่งยาวก็เท่าเดิมอยู่นะ 80 60 จบสกอร์อยู่ที่ 96 ครับ Heading ลูกโหม่งได้ 90 นะทุกคน Set piece ได้ 80 ปั่นโค้ง 70 ไปดูด้านล่าง speed ทุกคน speed 90 นะ ความเร็วครับ speed ต้น 91 ได้อานิสงส์จากซาบิลองโซ่เนาะ บวกมา 1 แต้มครับ 90 91 นะ Kicking Power เป็น 84 Jumping 81 ความแข็งแกร่งเป็น 78 Balance 72 Stamina 83 เอ๊ความแข็งแกร่งนี่ไม่ถึง 80 ล่ะ ผมอยากได้ความแข็งแกร่งเยอะกว่านี้อ่ะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ <laughs> อยากได้ความแข็งแกร่งเยอะกว่านี้อ่ะ คือเป็นกองหน้า ผมว่ามันต้องมีความแข็งแกร่งบ้างอ่ะ เอ๊ยังไงดี ยังไงดี เราเป็นรถไหนได้บ้าง เพิ่มตรงนี้ เพิ่มความแข็งมาเป็น 8 ดีไหม ความเร็ว 90เหรอ speed ต้นลดไม่ได้แล้วความเกมรุกเนาะ เอาที่ครองบอลไหม เอาครองบอลออกไหมครองบอลเลี้ยงบอล เดี๋ยวนะ เอา dribbling ออกไหม เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ ตั้ง2แต้มเลยตั้ง2แต้มจะถึง 80 อ่ะ อ๋อ นี่มันมี jumping มันมี GK1 มาอีก1แต้มเลยทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ย ลบ GK1 ออกครับ เสร็จแล้วลด Dexterity 1แต้ม เสร็จแล้วลด Shooting 1แต้ม เอามาใส่ Lower Body Strength ครับ 1 2 3 โอเค ได้ 3 ได้ 3 แล้ว แล้วลด Dribbling อีกเป็น 8 นะ แบบนี้ทุกคน Shooting 8 Dribbling 3 Dexterity 11 Lower Body Strength 8 Aerial Strength 8 ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูไส้ในกัน มา ดูไส้ในครับ ยังได้103อยู่นะทุกคน ยังได้103อยู่ครับแต่ดูรายละเอียดก่อน เกมรุก96ครับการครองบอลเลี้ยงบอล ทุกคนผมอยู่ริมถนน <laughs> ถ้ามีเสียงรถเสียงอะไรก็ต้องขออภัยครับ เกมรุก96 ball control 87 73 80ส่งสั้นส่งยาวเท่าเดิมนะ80 60 finishing เราได้96 heading 92นะทุกคนโอ้โห แล้ว set piece 80 ปั่นโค้ง70ดู speed ครับ speed 89 speed ต้น91 kicking power 83 jump 82ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาเป็น80แล้วนะทุกคน ความแข็งแกร่ง80อ๋อได้ละ ผมโอเคละสำหรับความแข็งแกร่ง stamina ได้ที่82นะ เอาเป็นตัวสำรองแหละผมว่านะ เอาเป็นตัวสำรองหรือไม่ก็ ถ้าใครกองหน้าหายากหน่อยก็ถ้าฟิตก็ลงตัวจริงได้นะตัวนี้ ผมเล่นประมาณนี้ก่อนแล้วกัน speed ไม่เป็นไร89แต้มหนึ่ง Kicking Power 83ไม่เป็นไรแต่ผมเน้นความแข็งแกร่งครับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้เอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดู skill ครับ เราใส่ skill อะไรได้บ้าง skill เขามี cut and turn ยิงลูกชิป ลูกโหม่ง ไม่มี skill เจ้าเวหานะทุกคนใส่ skill เจ้าเวหาเข้าไปครับ ใส่ super sub หรือไม่ก็ fighting spirit นะทุกคน ใส่ sole control แล้วก็ double touch ถ้ามีนะครับ โอเคผมลองหา skill เจ้าเวหาหน่อย ขอเป็น skill เจ้าเวหานะ Legacy Transfer ครับ ดู skill เจ้าเวหาหน่อย เอาไม่ใช่ นี่ มีตัวอวตารอยู่หนึ่งตัวครับเป็น skill เจ้าเวหานะ ดู skill อื่นบ้างมีอีกไหม Legacy แล้วก็ หาเป็น นอกจากเจ้าเวหาแล้ว ต้องเป็น double touch ไหม double touch หรือไม่ก็ super sub นะ super sub ครับลองดู super sub ก่อนมีไหม โอ้โห super sub มันไปลงให้ตัวอื่นหมดแล้วอะ ไม่เป็นไรใส่ skill เจ้าเวหาไปก่อน ที่เหลือก็ค่อยว่ากัน นะครับ Area Superiority นะครับ อ่ะ 200,000 GP ทุกคน จัดไป 257,000 GP จัดไปครับ เรียบร้อย ตอนนี้ผมมี skill เจ้าเวหาแล้วก็ มี skill หม่งบอลแล้วนะ chip shot control เหลือ double touch นะ แล้วก็ super sub หรือไม่ก็ sole control one touch pass อะไรพวกนี้ one touch pass มีแล้วนี่ through passing ก็มีใส่ที่เหลือ Fighting Spirit super sub อ่ะ skill ยิงไกลก็มีแล้ว double touch ก็ได้ ประมาณนี้ โอเคครับทุกคน เปิดกันไปกี่ทอง และได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่า เม้นบอกกันหน่อยครับ ขอให้ทุกคนโชคดี เปิดได้ epic ตัวที่ต้องการนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ bye สวยๆเลยจ้า Yes.